ก็จะมาแกะกล่องสุ่มแคร์แบร์นะคะ แต่แบบนี้เป็นแบบสกอตเทปนะคะทุกคนนี่ให้ดูด้านหลังด้วยนะคะ <laughs> มีให้สะสมถึง 6 แบบด้วยกันนะคะ นี่ด้านข้างก็มีนะคะ ตัวที่วิตาอยากได้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี่เลยนะคะ ตัวเรนโบว์เนี่ย มาลุ้นกันว่าวิตาจะได้ไหมนะคะ มาแกะกันเลย น่ารักมาก เดี๋ยวแกะใต้ตูดนะคะ เพราะเก็บกล่องไว้ <laughs> ชุบ โอ้กล่องเปล่าค่ะ ล้อเล่นค่ะ อุ๊ย แอบเห็นอะไรแวบๆ เดี๋ยวมาดูขนมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมเนาะ มา หนึ่ง สอง สาม ยืด ได้สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู
เป็นอะไร
ได้สีเหลือง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ สงสัยดวงเรามากับสีเหลือง ตอนนั้นอยากได้สีเหลืองก็ได้นะคะ เย้ ได้สีเหลืองสีโปรด เย้ บ๊ายบาย